สวัสดีครับ วันนี้เรามาพูดถึงหลักการดูหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 24หลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 24เนี่ยถือว่าเป็น หลวงปู่ทวด รุ่นที่2ของวัดช้างให้ก็ได้ครับ รุ่นแรกๆของวัดช้างให้เนี่ยสร้างประมาณปี 2497 ส่วนรุ่นนี้เนี่ยสร้างจริงๆเนี่ย เขาบอกประมาณปี 2522 แต่พอดีว่ากล่องวัดเนี่ยหมดจากวัดจริงๆเนี่ยปี 2524 นี่ฮะกล่องวัดกับซองเดิมนะครับ ซองเดิมวัดปี 22 เป็นอย่างนี้ฮะ อันนี้ครับ24นะฮะเดี๋ยวผมให้เพื่อนๆเห็นกล่องแล้วคราวนี้ค่อยมาดูว่าหลักการดูพิจารณาแท้เก๊ คราวนี้เรามาดูว่าทำไมถึงเรียกว่าหลวงปู่ทวดเนื้อว่านปี 24 พิมพ์ใหญ่กับพิมพ์กลางขนาดใกล้เคียงกันนะฮะ แตกต่างกันเนี่ยที่คู่บัวแถวที่1กับแถวที่2นะครับเพื่อนๆดูนะฮะ ถ้าบัวเนี่ย มีอยู่7คู่คู่ที่1คู่ที่2คู่ที่3คู่ที่4คู่ที่5คู่ที่6คู่ที่7เนี่ย เขาจะเรียกกันว่าหลวงปู่ทวด พิมพ์ใหญ่ ปี24นี้มีสร้างอยู่ทั้งหมด3พิมพ์4พิมพ์ครับมีพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์พระรอดและพิมพ์กรรมการแต่เผอิญผมจะให้เพื่อนๆดู2พิมพ์ที่ขนาดใกล้เคียงกันคือพิมพ์กลางกับพิมพ์ใหญ่ แตกต่างกันที่บัวนะฮะ ถ้าพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะมีบัว7คู่นะฮะแถวบนมี7กลีบบัวแถวล่าง7กลีบบัวรวมกันเป็น7คู่ ถ้าพิมพ์กลางเนี่ยแถวบนก็จะมี9กลีบบัวนะฮะ1 2 3 4 5 6 7ด้านข้างอีก2อันนะฮะ นี่8ด้านข้างของบัวนี่9ครับ ก็เลยจะมี9คู่ เขาเรียกพิมพ์กลาง ข้อแตกต่างระหว่างพิมพ์ใหญ่กับพิมพ์กลางเนี่ยใบหูก็คือแตกต่างกันนะฮะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะครับ ขนาดที่ใกล้เคียงกันขนาดที่ต่างกันที่บัว9คู่กับ7คู่ ใบหูพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะยาวกว่านะฮะเพื่อนๆดูนะครับเดี๋ยวผมให้ดูสักหลายๆองค์ของพิมพ์ใหญ่นะฮะ ดูนะฮะแล้วเดี๋ยวเปรียบเทียบกับพิมพ์กลางนะฮะ วางประกบใกล้ๆกันเนี่ยจะได้เห็นว่า ข้อแตกต่างเนี่ย เพื่อนๆดูนะฮะ ใบหูพิมพ์ใหญ่เนี่ยจะยาวกว่าพิมพ์กลางจะเล็กกว่า ขนาดเนี่ยใกล้เคียงกันพิมพ์ใหญ่จะใหญ่กว่านิดนึงฮะ พิมพ์ใหญ่เนี่ยจะใหญ่กว่ากันประมาณสักนิดหนึ่งถ้าเปรียบเทียบกันแล้วเนี่ย ถ้ามาวางใกล้ๆกันเนี่ยห่างกันนิดหนึ่งนะฮะแต่บางองค์เนี่ยพิมพ์ใหญ่บางองค์ก็จะ ผอมลงหน่อยก็มี แต่ความสูงจะสูงกันนิดหนึ่งทีนี้หลักการดูเนื้อ เนี่ยสร้างโดยเนื้อว่าน โดยเอาส่วนผสมของเนื้อว่านที่เหลือของปี 97 เนี่ยมาผสมกับดินกักยายักษ์ แล้วก็แร่ กากยายักษ์ ฉะนั้นเนี่ยเวลาเรามองไปที่มวลสารนะฮะผมให้เพื่อนๆดูที่มวลสารนะฮะ เดี๋ยวจะเจาะเนื้อให้เห็นเลยนะฮะเพื่อนๆสังเกตเห็นนะฮะว่า เนื้อว่านเนี่ยนะจะมีความแห้ง ของผิวพรรณใยว่านเนี่ยบางองค์ก็จะมาคุม พอผ่านอายุมาประมาณ40ปีเนี่ยตั้งแต่ปี22ถึง24เนี่ยความแห้งของผิวพรรณเนี่ยจะอยู่ตามซอกให้เราเห็นใยว่าน จะเดือดออกมาอยู่ด้านหน้านะฮะ และดูความแห้งของด้านหลังจะมีการกดมีรอยนิ้วมือแทบทุกองค์นะฮะ สังเกตนะฮะมวลสารที่เราเห็นเนี่ย ถ้าเป็นแร่วาวๆเนี่ยเขาเรียกแร่กากยายักษ์ แต่เนื้อผสมก็เนื้อจากดินกากยายักษ์ด้านข้างนะครับด้านล่าง ร่องบัวนี่คมๆนะฮะของเลียนแบบร่องบัวไม่คมนะฮะ ค่อยๆดูนะฮะเหรียญรุ่นนี้เนี่ย ได้รับความนิยมสูงและมีของเลียนแบบมาก ฉะนั้นเพื่อนๆสังเกตนะฮะความคมเนี่ย แกะบล็อกค่อนข้างคมมากครับดูความแห้งของผิวพรรณพระด้วยนะครับ นี่คือหลักการพิจารณาความแห้งของเนื้อว่าน ด้านหลังเนี่ย ดินแกะยายักษ์กับแร่ บางองค์ก็เห็นรอยนิ้วมือปะปลายเนี่ยเขาว่าใช้มือกดออกมานะฮะ พระรุ่นนี้สร้างโดยพระครูอนุกูล ปิยะติกิจนะฮะเป็นผู้สร้างเป็นพิธีใหญ่รองมาจากเนื้อว่านปี97เกจิปลุกเสกมากมายทางภาคใต้นะฮะ เราดูเนื้อว่านเนี่ยเราต้องพิจารณาคล้ายๆกับเนื้อว่าน97แต่อันนี้เนี่ยพระแค่ 30-40 ปีเนี่ยตั้งแต่ปี2524ก็ประมาณใกล้เคียงกับประมาณสัก40ปี ความแห้งขององค์พระเนื้อจะโทนออกดำบางองค์ก็เทาหน่อย ในนี้จะมีทั้งเทาและดำให้เพื่อนๆสังเกตดูนะฮะเดี๋ยวผมจะหยิบให้ดูนะฮะ องค์นี้ก็ออกจะเทาหน่อยนึง ด้านเห็นไหมฮะด้านที่เราเห็นผิวพรรณขององค์พระเนี่ยจะมีใยว่านกับเนื้อว่านเนี่ย พอหมดอายุในการเก็บรักษานานๆเนี่ยคราบใยว่านต่างๆเนี่ยก็จะมาคุมอยู่ด้านหน้า คราบความเก่าของผิวหิ้งธรรมชาติ พระเนี่ยถ้าเราต้องจำธรรมชาติให้ได้นะฮะใบหูความคมขององค์พระ เส้นแตก ของนิ้วมือเนี่ยเส้นแตกคมมากนะฮะ เพื่อนๆลองพิจารณาดูนะผมจะให้ดูความคมนะฮะ เห็นไหมเส้นแตกเล็กๆเนี่ยคมถึงขนาดเรียกว่า ดูนะฮะ เส้นแตกที่ทำมือเป็นสมาธิเนี่ยคมมากเลยนะฮะเห็นไหมครับ รุ่นนี้เนี่ยค่านิยมเนี่ย เล่นกันเนี่ยหลักพันไปปลายนะฮะ หลักพันไปปลายถ้าพิมพ์ใหญ่ก็ ไม่เกิน 10,000 บาททำให้มีของเลียนแบบค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วค่านิยมเนี่ยเนื่องจากเนื้อว่านปี 97 เนี่ย เป็นพระที่ขึ้นหลักแสนไปแล้ว การเอื้อมหาก็จะลำบากฉะนั้นผมก็เลยบอกว่าแนะนำว่าพระหลวงปู่ทวดปี 24 เนี่ยน่าสะสมพิธีก็ใหญ่รองจากเนื้อว่าน 97 อาจจะเป็นพิธีใหญ่ที่ใกล้เคียงกันนะฮะ ดูนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวจะหยิบเพื่อนๆให้ดูใยว่านเยอะๆนะฮะ ขยายดูความคมชัดของเนื้อ เห็นไหมฮะ เนื้อว่านเวลา ดันมาจากเนื้อความแห้งเนี่ยพระจะต้องมีความแห้ง ด้านข้างเนี่ย แร่กากยายักษ์ให้เราเห็น ด้านหลังเนี่ยบางองค์ก็จะมีรอยนิ้วมือกดนิดหนึ่งปะปลายฮะ เนื้อว่านเนี่ยเห็นบ่อยๆเพื่อนๆก็จะจำได้นะฮะ ตำหนิที่ซอกที่ต่างๆเนี่ยผมจะสังเกตว่าความคมของบัวเนี่ยฮะสันบัวเนี่ยจะคมๆของที่เขาถอดเนี่ยจะไม่มีสันความคมของบัว เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูหลายๆองค์เลยนะฮะ อย่างเงี้ยใยว่านเนี่ยพอเป็นใยว่านปุ๊บเนี่ยก็จะคมๆอันนี้เป็นใยว่านเนื้อใยว่านทำให้เรามองไม่เห็นความคม นี่ฮะคมเป็นสันเลยนะฮะ สันบัวคมริ้วจีวรเนี่ยคมชัดมาก ดูนะครับเพื่อนๆเอาละฮะผมจะให้เห็นชัดๆเลยนะฮะว่าขยายแล้วเนี่ย มวลสารของเนื้อนะเห็นไหมฮะเพื่อนๆดูนะฮะมวลสาร ความคม ความแห้งของผิวพรรณพระ อันนี้ฮะบัวดอกที่8ที่9เนี่ยจะซ่อนอยู่ด้านข้างด้านหน้ามี7ดอกเหมือนกันด้านข้างเนี่ยที่เขาเรียกพิมพ์กลางเพราะมีบัวซ้อนอยู่ตรงนี้อีก2ดอก สองข้างเลยนะฮะ ก็เลยรวมกันแล้วเป็น9คู่ เขาเรียกว่าพิมพ์กลางถ้าพิมพ์ใหญ่เนี่ย จะมีเพียงแค่7คู่นะฮะ นับจากแถวที่1แถวที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ด้านข้างด้านล่างไม่มีอะไรนะฮะ ตำหนิเนี่ยเนื่องจากว่ามีหลายพิมพ์บางองค์ก็จะเห็นบางองค์ก็ไม่เห็นผมก็เลยไม่กล้าชี้ชัดว่าตรงนี้เกิดจากแม่พิมพ์หรือเปล่าเพราะว่าเรามีตัวอย่างเพียงแค่4องค์ ฉะนั้นผมก็เลยให้ดูความคมความแห้งของเนื้อพระ เพราะไม่กล้าบอกเรื่องความคมอย่างอื่น แต่เพราะเนื้อว่านเนี่ยของเลียนแบบเนื้อว่านจะ ความแห้งจะทำไม่ได้เขาจะใช้ความ ตู้อบให้เกิดรอยร้าว ลานไม่ได้แห้งธรรมชาติอย่างเงี้ยแห้งธรรมชาติ40ปีเพื่อนๆดูนะฮะ ค่อยๆเรียนรู้เพื่อนๆก็จะดูเนื้อว่านได้ครับเห็นนะฮะ ความแห้งรอยนิ้วมือซึ่งมีทุกองค์นะฮะ เนื้อว่านเนี่ยเป็นพระที่ไม่มีตำหนิบล็อกที่จะให้เราจะ ชี้ขาดว่าดูยังไงแท้เก๊ฉะนั้นต้องดูจากเนื้อและมวลสาร เนี่ยใยว่านต่างๆฮะที่เดือดเนี่ยถ้าเห็นแบบนี้แท้เลย จะมีตามซอกให้เราเห็นเห็นไหมฮะ ขึ้นจากธรรมชาติเพราะพระเกือบ40 ปีจะมีให้เราเห็นตามซอก ค่อยๆดูนะฮะเรียนรู้ ง่ายๆแล้วอย่างเงี้ยลูกบอลเกิดจากการกดไม่ตั้งใจเนี่ยอันนี้ก็เป็นข้อบ่งบอกว่าแท้เก๊ได้ แต่ผมอยากให้ดูมวลสารเนื้อเป็นหลัก พิมพ์ให้เรารู้แล้วว่าอย่างไงเรียกว่าพิมพ์กลางอย่างไงเรียกว่าพิมพ์ใหญ่แตกต่างกันที่บัว มี7 คู่กับ9 คู่ แต่เนื้อเนี่ย จะเนื้อยังไงก็แล้วแต่เนี่ย จะเป็นพิมพ์ใหญ่พิมพ์กลางพิมพ์พระรอดพิมพ์กรรมการเนื้อต้องเป็นเนื้อว่าน มีความแห้งตามอายุ40 ปีครับ เห็นไหมฮะรอยนิ้วมือความแห้งของผิวพรรณพระ เนี่ยเป็นหลักการดูคร่าวๆอะครับ ถ้าเห็นบ่อยๆเพื่อนๆก็จะดูได้เลยฮะว่าเนื้อว่านจะมีความแห้ง ธรรมชาติ ใยว่านต่างๆแต่ผมให้ดูหลายๆองค์นะครับ เห็นไหมครับธรรมชาติพระ ความแห้งของ ผิวพระ ซึ่งเกิดจากธรรมชาติ40 ปี ไม่ผ่านการเช็ดการล้างมาก่อน เห็นไหมครับความคม นิ้วมือเนี่ยคมเป็นเห็นไหมฮะนิ้วมือนี่คมชัดมากของเลียนแบบไม่คมชัดขนาดนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆดูหลายๆองค์เลยนะฮะ อันนี้มองไม่เห็นเพราะว่ามีใยว่านบังครับ เห็นไหมฮะคมชัดมากฮะ ทั้งริ้วจีวรสังกติ ฐานบัว เส้นหน้าผากแต่บางองค์เนื่องจากใยว่านมาบังเราความคมชัดเลยไม่เห็น เดี๋ยวองค์ที่ไม่มีใยว่านเห็นไหมฮะ เส้นแตกความคมล่องมือนี่คือพิมพ์ใหญ่นะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8ครับ7ครับ7 ดอกครับพิมพ์ใหญ่ ดูนะดูความแห้งของผิวพรรณนะครับ เนี่ยธรรมชาติของการทรุดตัวของพระที่มีอายุ40 ปีจะแห้ง ให้เพื่อนๆเห็นความแห้งรอยปีธรรมชาติ ถ้าของเลียนแบบเนี่ยเขายังสดๆตึงๆอยู่ครับเขาจะไม่แห้งให้เราเห็นนะฮะ เอาละครับจบการหลักพิจารณาคร่าวๆเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆสนุกในการพิจารณาพระนะครับ แล้วว่างๆเนี่ยก็ต้องหมั่นมาทบทวนดูองค์จริงด้วยนะครับมีโอกาสเรียนเชิญดูองค์จริงได้ที่ร้านนะครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ